สวัสดีค่ะ ต้นไม้3ต้นนี้ก็คือถุงเงินถุงทอง บอนกระดาษด่างขาวแล้วก็บอนเลมอนนะคะเพื่อนๆค่ะการปลูกของแม่ดอลล่านี่สูตรปรุงดินเหมือนกันทุกกระถางนะคะคือดินหมักใบไม้ผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็เอา ต้นถุงเงินถุงทองบอนกระดาษด่างขาวแล้วก็บอนเลมอนลงไปปลูกนะคะผลที่ได้ไม่แตกต่างกันเลยค่ะคือเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะแตกหลอดใบใหม่ได้เร็วทั้ง3กระถางเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือข้อพิสูจน์ว่า ดินสูตรนี้ปลูกไม้ใบได้สวยนะคะเพื่อนๆเขาชอบนะคะ เพราะว่าเป็นดินร่วนแล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวเนี่ยค่ะเพื่อนๆดินจึงมีความร่วนนะคะแล้วในดินเนี่ยถ้าขุดลงไปก็จะเจอไส้เดือนนะคะไม้ประเภท ไม้ใบนี้ชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปเจาะดูแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะ เริ่มจากบอนเลมอนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะบอนเลมอนเนี่ยได้มาจากร้านต้นไม้นี่ก็คือ ใบนี้นะคะที่ได้มาจากร้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ใบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ เป็นใบที่ได้มาจากร้านต้นไม้ก็คือเป็น หน่อค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะอาจจะเป็นเพราะ ทางร้านต้นไม้เนี่ยเพิ่งแยกแล้วก็ยังไม่อนุบาลต้นแล้วก็รีบส่งต้นไม้ให้แม่ดอลล่านะคะแม่ดอลล่าก็เอามาปลูกโดยใช้ดินสูตรหมักใบไม้แต่ว่าการปลูกบอนเลมอนเนี่ย ไม่มีอะไรมารองก้นกระถางนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ดอลล่าต้องการให้น้ำเนี่ย ขังอยู่ในกระถางเนี่ยนานพอสมควรให้รากของบอนเลมอนเนี่ยกินน้ำได้เยอะๆนะคะให้น้ำค่อยๆซึมลงไปค่ะเพราะว่าเขาเป็นไม้ประเภทบอนเนาะทีเนี้ยเขาก็จะชอบน้ำหน่อยค่ะ ก็การเจริญเติบโตก็เนี่ยค่ะมาอยู่กับแม่ดอลล่า น่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้ใบที่สวยๆมาให้แม่ดอลล่าได้ชมแล้วค่ะแล้วก็ให้ไหลมาแล้วค่ะ ให้ไหลแล้วก็เป็นหน่อขึ้นมาแล้วค่ะหนึ่งหน่อนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ก็แม่ดอลล่าก็ ซื้อมาในราคา150 บาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ ได้แล้วหนึ่งหน่อนะคะก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแตกหน่อได้เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บอนเลมอนเนี่ยเลี้ยงดีๆเนี่ยใบใหญ่นะคะใบใหญ่ ใบใหญ่จริงๆสวยเท่ากับบอนดำแบ็กเมจิกเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะดินสูตรเดียวกัน น้ำให้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่การรองก้นกระถางเนี่ยของบอนเลมอนจะไม่รองก้นกระถางเหมือน บอนกระดาษด่างขาวกับถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปดูบอนกระดาษด่างขาวนะคะ บอนกระดาษด่างขาวนี่โตเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็ได้ต้นไม้มาก็ไม่อนุบาลต้นเลยนะคะดินเปลี่ยนกระถางให้เขาเลยนะคะ
ได้มาก็เปลี่ยน
ทั้งที่ในเพจเนี่ยแจ้งมาว่า ต้องอนุบาลต้นให้เขาคลี่ใบได้สัก5ใบนะคะ ค่อยเปลี่ยนดิน แต่แม่ดอลล่าก็ทำข้ามขั้นตอนนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาอยู่กับแม่ดอลล่าเนี่ย ยังไม่ถึงเดือนดีนะคะ เขาให้ใบใหม่มา3ใบแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ แต่ละใบเนี่ยมีความด่างที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่ได้มาจากร้านต้นไม้ก็คือใบนี้นะคะ ใบนี้แล้วก็ใบนี้นะคะ อยู่กับแม่ดอลล่าเนี่ยค่ะ ได้ใบสวยๆมาเลย แล้วก็กำลังจะ ออกหลอดใบใหม่ ใบนี้คลี่แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆเขาก็ให้หลอดใบใหม่แล้วค่ะ โคนต้นของเขาก็ ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆแข็งแรงนะคะ แล้วก็สังเกตว่ามีรากของเขานี่เดินได้ดีนะคะ ชนขอบกระถางแล้วค่ะ
บอนกระดาษด่างขาวนี่แม่ดอลล่าปรุงดิน สูตรหมักใบไม้เนาะดินหมักใบไม้ผสมกับปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าต้องรองก้นกระถางด้วยพวกเศษอิฐเศษถ่านนะคะ ให้น้ำเขาระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ
ก็จะทำให้บอนกระดาษด่างขาวนี่โตเร็วค่ะ โตเร็วจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ซื้อมา 1,000 บาทค่ะนะคะ ซื้อมา 1,000 บาทนะคะ อีกไม่นานเขาคงให้ลูกให้หลานอีกเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองเนี่ย แม่ดอลล่าซื้อจากร้านต้นไม้มาตั้งแม่เนี่ย ต้นแรก 250 บาทนะคะ ต้นที่2 200 ตอนนี้คือแม่ดอลล่าได้ถุงเงินถุงทอง ที่แยก ไหลออกมาชำนะคะ 40-50 ต้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยนะคะ ดิน สูตรดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆ เหมือนกันทั้ง3กระถางเลยนะคะ ไม้ใบชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย การเลี้ยงไม้ใบเนี่ยไม่ยากนะคะ ถ้าขั้นตอนแรกของเราคือการปรุงดินเนี่ยได้เหมาะสมกับเขา ยังไงเขาก็รอด แล้วก็เขาก็สวย แล้วก็เลี้ยงตั้งแม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย สวยจริงๆค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือการให้แสงค่ะเพื่อนๆค่ะ ดินเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกัน แต่การได้รับแสงแดดเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทองเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ชอบแดดจัดๆเลยนะคะ ก็ต้องนำเขาไปวาง ด้านทิศตะวันออกนะคะ ให้เขาได้รับแดดตลอดทั้งวันค่ะเพื่อนๆ ใบของเขาจะใหญ่จะสวยกัดสีสวย แล้วก็หลอดใบใหม่เนี่ยจะออกมาเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะดูสิ ออกหลอดใบใหม่นะคะ ต้นนี้4ใบค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วน บอนกระดาษด่างขาวเนี่ย แสงก็คือแดดรำไรนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดรำไร ถ้าไม่มีโรงเรือนก็ ให้เอาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็ทำให้ เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่บางเพจก็บอกว่าได้รับแดดร้อยเขาก็โตได้นะคะ อย่างต้นแม่ของบอนกระดาษด่างขาวต้นนี้นะคะ ที่เห็นในเพจก็คือปลูกกลางแจ้งเลยเขาก็อยู่ได้ ทีนี้แม่ดอลล่ารอหน่อของเขานะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงเปรียบเทียบระหว่างได้แดดเต็มกับได้แดด แบบรำไรอันไหนจะโตเร็วกว่ากันนะคะ แต่ตอนนี้คือเลี้ยงแบบ ได้รับแดด บางช่วงนะคะ เป็นช่วงๆค่ะ ที่ได้รับเต็มๆนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย สวยสดงดงามนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเราเนี่ยจะทำให้ต้นไม้โตเร็วนะคะ แล้วก็ สวยแข็งแรงด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ส่วนบอนเลมอนนะคะ บอนเลมอนเนี่ยแม่ดอลล่าก็ ให้เขาได้รับแสงแดดบางช่วงนะคะ บางเวลานะคะ คือบางช่วงเงาของกำแพงก็จะบังแสงไว้ บางช่วง แดดก็จะส่องถึงนะคะ เขาก็จะได้รับแดดเป็นช่วงๆในตลอดทั้งวันนะคะ การเจริญเติบโตของเขา ก็เติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่ขึ้น แล้วก็แตกหน่อให้แม่ดอลล่า ได้เร็วนะคะ ได้เร็วเกินคาดจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายง่ายมากเลยนะคะ บอนเลมอนเนี่ย นะคะ นี่คือปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยแข็งแรงสวยงามนะคะ สรุปก็คือขั้นตอนแรกในการปลูกต้นไม้คือการปรุงดินนะคะ ต้องรู้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยชอบดินแบบไหนก็ปรุงดินแบบนั้นนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือแสงแดดนะคะ แสงแดดต้องดูว่าต้นไม้ที่เราปลูกชอบแสงแดดหรือไม่ชอบแสงแดดนะคะ ก็จัดสิ่งแวดล้อมให้เขาอย่างนั้นนะคะ ปัจจัยที่3ก็คือน้ำนะคะ ดูว่าเขาชอบน้ำหรือไม่ชอบน้ำ ชอบน้ำขนาดไหน ชอบ
ชื้นหรือว่าชอบแบบแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องจัดให้เขาแบบนั้นนะคะ แล้วก็การให้ปุ๋ยค่ะแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเลี้ยงไม้ใบเนี่ยจะได้ไม้ใบสวยๆไว้ชมนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ตั้งแม่ขยายพันธุ์ต่อไป เพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกเลยค่ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะ ก็แหล่งความรู้ก็มีอยู่มากมายก็สามารถที่จะเอามาปรับใช้ในการปลูกต้นไม้ของเราได้นะคะมือใหม่อย่างแม่ดอลล่านี่ก็ ทำได้ค่ะเพื่อนๆก็ต้องทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะปลูกง่ายดูแลง่ายได้หลายใบสวยด้วยนะคะไม้มงคลด้วยนะคะชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ
นะคะ
ถุงเงินถุงทองหรือว่าจะกระเถิบขึ้นมาเป็นบอนกระดาษด่างขาวนะคะบอนเลมอนนี่ก็น่าสนใจค่ะนะคะก็เลือกปลูกได้ตามใจชอบนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมา ชมไม้ใบที่แม่ดอลล่าปลูกเปรียบเทียบกันนะคะว่า ดินสูตรเดียวกันเอามาปลูกไม้ใบเนี่ยเขาโตได้ดีค่ะดินสูตรใบไม้หมักใบไม้นะคะ3ส่วนผสมปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ ปลูกต้นไม้แล้วงามงามนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ